ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาอัปเดต การเจริญเติบโตของต้นเมลอนนะครับ หลังผ่านไปอีกประมาณ 8 วันนะครับผม เข้าสู่สัปดาห์ที่2นะครับ คืออย่างแรกก็คือ ใบเขานะครับ เริ่มเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าหน้าฝนต้องระวังนะครับ ผมปลูกไว้ดันปลูกไว้ใต้หลังคานะครับ เห็นไหมครับ พอน้ำฝนลงมาก็ เนี่ยครับ ใบทะลุเลยนะครับเจอน้ำฝนนะครับ ถ้าเป็นหน้าอื่นไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าหน้าฝนนี่อันตรายมากครับ อย่าปลูกไว้ใต้หลังคานะครับ นี่ครับ โดนน้ำฝน โอ้โห ใบแบบนี้ไม่รู้ว่าจะฟื้นหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ฟื้นต้องถอนทิ้งนะครับ คงจะปลูกใหม่นะครับ โอ้โห รอบนี้รู้สึกว่าดูไม่จืดเลยนะครับ ถ้าแบบเนี้ยยังพอไปได้นะครับผม แขนงของเขาก็เริ่มยาวแล้วนะครับ เนี่ยครับ เกสรตัวเมียนะครับ รอที่จะบานแล้วก็ผสมนะครับ นี่ครับผม หนึ่งนี่นะครับ แขนงยืดออก 2 3 แล้วก็ผสมไว้ต้นแล้วสัก 2-3 ลูกครับผม เอาไว้เผื่อคัด นี่นะครับ ต้นนี้ รอบนี้รู้สึกว่าสายพันธุ์ที่ปลูกเนี่ยโตกว่าเขาเพื่อนนะครับ สายพันธุ์ลองดูนะครับ นี่ครับ ลองดูเหมือนถูกโฉลกกับฝนนะครับ โตกับเพื่อน อันนี้เป็นอัคนีนะครับผม อัคนีก็ โตขึ้นมาอีกนิดนึง นี่ครับ อัคนีนะครับผม อันนี้จะเป็นเรนโบว์สวีทนะครับ เรนโบว์ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ต้นเล็กครับ น่าจะไม่ค่อยถูกกับฝน อย่างที่รู้นะครับ ในฝนมีปริมาณไนโตรเจนเยอะนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งนะครับ อันนี้เป็น ปุ๋ยที่หมักไว้เองนะครับ พอดี ลองเอามะละกอลงนะครับ ตอนนี้ก็โตแล้ว นะครับ อีกไม่นานน่าจะได้กินผลแล้วครับ ดูอีกฝั่งนะครับ ถ้าต้นไหนเสียหายเราก็ถอนทิ้งเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดาย เริ่มใหม่ดีกว่าครับผม ไม่ต้องเปลืองน้ำเปลืองปุ๋ย อันนี้ เป็นสายพันธุ์ ไข่ทองคำนะครับ เพาะไว้เป็นสแปร์ครับผม เปรียบเทียบกับนักบอลก็คือตัวสำรองพร้อมลงตลอดครับผม เนี่ยครับ เจอน้ำฝนนะครับเนี่ยครับ ตอนแรกใบก็สวยนะครับ ก็เสียหายเยอะมากครับหน้าฝน ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ แต่ถ้าเกิดเลี่ยงไม่ได้แบบผมก็ อย่าไปปลูกใต้หลังคานะครับ อันนี้ขนาดปลูกออกจากหลังคานะครับ ก็ยังมีเสียหายบ้างนะครับเนี่ยครับ โดนฝนนะครับ ถ้าใบเขา สังเคราะห์แสงสร้างอาหารไม่ได้เขาก็ ดันยอดขึ้นไปไม่ได้อีกนะครับ ใบสำคัญมากนะครับ แต่ของผมใบ เสียหายไปเยอะก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้แขนงของสายพันธุ์ลองดูนะครับ เหมือนฝั่ง ทางโน้นนะครับ ลองดูนี่โตไวมากเลยครับในแขนงนะครับ ยาวมากเลย 1 2 เห็นไหมครับ นี่3 4 5 6 7 เยอะมากครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ ผสมไว้คัดนะครับ เห็นไหมครับ เกสรตัวเมียครับผม แสดงว่าต้นเขาก็สมบูรณ์ดีนะครับ แขนงยาวยืดออกแบบนี้ สายพันธุ์ลองดูนะครับ 2ต้น อันนี้เป็นสายพันธุ์อัคนีนะครับผม 2ต้นนี้เลย อัคนีครับ อัคนีก็พอได้นะครับ ส่วนแถวนี้ เพิ่งถอนออกเลยครับ ไม่โตครับผม ถอนออกทิ้งไปเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้เป็นจันฉายนะครับ ก็เริ่มเพาะใหม่ อันนี้เป็นไข่ทองคำครับผม อันนี้เป็นจันฉายครับ แล้วก็ตัวนี้เพิ่งถอนทิ้งวันนี้ครับ เรนโบว์เหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ช่วงผสมเกสรนะครับ อีก7วันครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ